ก็ได้นะมองไม่เห็นแมสไม่มองไม่เห็น นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับท่านประธานในห้องเขาเรียกว่าห้องทองนะฮะเป็นห้องสัมมนานะครับเอาเลยไหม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  พร้อมยัง โอเคคุณออนนำคุณออนนำ เดี๋ยวมาดู เข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ
ให้เห็นพี่บ้าง
เห็นทุกคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเอาฟิล์มไปล้างไม่ต้องห่วง นะครับ นี่คือบรรยากาศ Millionaire Club บริษัท Top Up Tourist นะครับแยกนนทรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมพาทีมงานจากทางภาคใต้ มาพบกับท่านประธาน นะครับ ท่านประธานรออยู่แล้ว นะครับนี่ก็คือ เชิญครับเชิญครับ นี่ครับ
แล้วก็
ไม่ เดี๋ยวพี่ทำให้ นี่ครับ
นั่งบนพรมได้นะคะนั่งได้หมดเลยเนาะนั่งได้หมดเลยค่ะ
นี่ครับ นี่ท่านประธานนะครับ
ครับก็ วันนี้ทุกคนเอาหัวใจเดินทาง